วิธีการถอนเงินโดยไม่ใช้บัตร ATM ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เข้ามาที่ตู้ ATM ก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็กดไปที่คำว่าถอนเงินไม่ใช้บัตรค่ะ ให้มองหาคำว่า K Plus ค่ะคำว่า K Plus เนี่ยก็คือเป็นแอปพลิเคชันนะคะ กดเข้ามาเลยค่ะ แล้วก็จะเป็น QR code แบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้เข้ามาที่แอปพลิเคชัน K Plus นะคะ เข้ามาที่หน้าหลักแบบนี้นะคะ จะมีคำว่าถอนเงินค่ะ กดเข้ามาเลยนะคะคำว่าถอนเงินค่ะปึ๊บ ใส่รหัสให้เรียบร้อย พอเราใส่รหัสเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีจำนวนเงินขึ้นมาให้เราค่ะ สมมติว่าเราต้องการถอนสัก 900 บาทแล้วกันค่ะ ก็กดมาเลย 900 บาทนะคะ แล้วก็กดยืนยันค่ะ จะมีคำว่ากดสแกน QR ถอนเงินนะคะ ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดสแกนมาเลย ให้เอาโทรศัพท์มือถือของเราจ่อไปค่ะ แบบนี้ปั๊บนี่ แล้วก็กดตกลงนะคะ แล้วก็กดยืนยันที่ตัวเครื่องค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็ รับเงินได้เลย การถอนเงินโดยไม่ใช้บัตรแบบนี้นะคะ จะไม่มีใบเสร็จให้นะคะ แต่ว่าสามารถไปดูประวัติการถอนเงิน หรือว่าฝากเงินได้ที่แอปพลิเคชันค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองลองไปทำตามกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจเชื่อหนูสิเอาไว้เลยค่ะ เพราะหนูอยากให้ผู้สูงวัยทันเทคโนโลยีค่ะ